อิจฉาคนที่เขามีหน้าอกอยู่แล้วกับอิจฉาคนที่แบบเขาเสริมมาแล้วแล้วเขาก็มีความมั่นใจมากขึ้นเขาจะขยับตัวจะใส่ชุดไหนมันก็ดูดูสวยดูพอดีไปหมดอย่างเงี้ยค่ะ ทิยานะคะมิสแกรนด์ราชบุรีปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ปัญหาคือหนึ่งเนี่ยเราเป็นคนโครงใหญ่สองคือเราเป็นคนหน้าอกเล็กพอทีนี้เวลาประกวดสิ่งที่สำคัญคือใส่ชุดมันก็ต้องมีโชว์มีเว้าชุดว่ายน้ำก็ต้องใส่เป็นบราที่มันเป็นกาวที่ผู้หญิงเขาใส่กันนะคะปัญหาคือถ้ายิ่งเป็นชุดว่ายน้ำเงี้ยเราต้องมีถ่ายลงน้ำโดนน้ำอยู่แล้วเราก็ไม่มั่นใจที่แบบเดี๋ยวกาวจะหลุดไหมหน้าอกจะหลุดไหมมันก็กลายเป็นคอยพะวงจับหน้าอกอยู่ตลอดเวลาค่ะ ตั้งแต่ตัดสินใจมาก็คืออยากได้ที่พอดีตัว ไม่ได้ใหญ่เกินไปเพราะว่าเราเป็นคนตัวใหญ่ถ้ายิ่งหน้าอกใหญ่เราจะดูตัวหนาขึ้นกว่าเดิมฉะนั้นที่คิดมาตลอดคืออยากได้ใหญ่เท่ากับเหมือนเราใส่บราแล้วมีฟองน้ำเสริมได้พอดีตัวมันก็จะดูสวยกว่าค่ะ